ผู้ชายแสร้งทำเป็นถูกบริษัทไล่ออก ไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทของแฟน แต่ไม่คาดคิดว่าแฟนไม่เพียงแต่ไม่รังเกียจเขา แต่ยังจัดหางานให้เขา เป็นช่างซ่อมแซมเครือข่าย อย่างไรก็ตามผู้หญิงไม่รู้ว่า ตัวตนที่แท้จริงของผู้ชาย คือ ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่ควบคุมเส้นเลือดของบริษัทมากมาย กับสถาบันต่างๆ บริษัทของเขาเกิดล้มละลายอย่างกระทันหัน ติดหนี้ถึง 1,000 ล้าน ทันทีที่เขาหมดหนทางและไม่รู้จะทำอย่างไร ผู้ชายอย่างสงบ เขียนใบรับสภาพหนี้เปล่าหนึ่งใบ ให้ผู้หญิงถือใบรับหนี้นี้ไป ไปที่กลุ่มเฟยหลงเพื่อหาผู้รับผิดชอบ เธอถือสิ่งนี้ไว้ เธอเช็คดู ไปที่กลุ่มเฟยหลง หาผู้บริหารระดับสูงของพวกเขา ฟางจิงซาน ให้เขาใน 3 วัน มาหาผู้คนเพื่อจัดตั้งเซิร์ฟเวอร์ ใบรับหนี้ เขาติดหนี้คุณอยู่ ถูกต้อง คุณก็แค่บอกเขา ว่าเขาเคยติดหนี้ชาหยุนไหลเหลา2 ตำลึงของฉัน ถึงเวลาที่จะคืนแล้ว ชา2 ตำลึง คุณก็แค่คิดจะเปลี่ยนเป็นเงินหลายสิบล้าน ก็ซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่ซื้อไม่ได้นั้น นี่ฉันยังรู้สึกว่าสูญเสียอยู่เลย ถ้าไม่ใช่เพื่อเจ้าเสวีย ใบรับสภาพหนี้ใบนี้ สามารถแลกได้กับครึ่งหนึ่งของกลุ่มเฟยหลงเลยนะ พอแล้ว ฉันมีเรื่องต้องทำ พวกเธอสองคนไปกันเองเถอะ ประธานลูก เขาคงไม่หนีกลัวใช่ไหม หรือว่าคุณจะถือใบกระดาษขาดนี้จริงๆเหรอ ไปที่กลุ่มเฟยหลงเหรอ งั้นนี่มีความแตกต่างจากการฉ้อโกงอย่างไร สถานการณ์มาถึงตอนนี้ ก็ต้องลองเสี่ยงด้วยการรักษามาตายแล้ว ไปกันเถอะ เราไปที่กลุ่มเฟยหลงกัน ประธานลูก แต่ที่นี่คือกลุ่มเฟยหลง เซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศ บริษัทด้านอุตสาหกรรมทหาร ประธานบริษัทของพวกเขา เป็นคนที่สามารถพูดคุยกับองค์ชาย ผู้ยิ่งใหญ่ที่พูดคุยอย่างเป็นกันเอง เรานำใบรับสภาพหนี้นี้มาหาเขา คุณไม่คิดว่านี่มันไร้สาระเหรอ อย่างไรก็ตามก็ต้องลองดูสักครั้ง ไปเถอะ หยุดนะ ที่นี่คือสำนักงานใหญ่ของกลุ่มเฟยหลง ผู้ไม่เกี่ยวข้อง ห้ามเข้า สวัสดีครับ ค่ะ ฉันคือประธานบริษัทสิงหลาน มาที่นี่เพื่อขอพบของคุณฟางจิงซาน พบประธานบริษัท คุณมีการนัดหมายไหม ไม่มีการนัดหมาย ผมเห็นว่าพวกคุณตั้งใจมาสร้างความยุ่งเหยิงใช่ไหม เพื่อนของฉันชวนฉันมา เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนเก่ากับประธานของพวกคุณ ขอรบกวนคุณแจ้งให้ทราบหน่อยได้ไหม คุณคิดว่านี่คือที่ไหน ประธานบริษัทเฟยหลง ไม่ใช่เรื่องของพวกคุณที่ไม่มีค่า อยากเจอก็เจอได้ง่ายๆ รีบไปให้พ้น ทำอะไรอยู่ ที่นี่คือสำนักงานใหญ่ของบริษัท พวกคุณกำลังโต้เถียงกันเรื่องอะไร ผู้จัดการหลิว สวัสดีครับ ข้าผู้จัดการหลิว ฉันคือประธานบริษัทสิงหลาน ลู่จ้าเสวีย ฉันมาที่นี่ เพื่อขอพบคุณฟางประธานของพวกคุณ ประธานงานยุ่งมาก กลับเถอะ ผู้จัดการหลิว ฉันพูดจริงๆ มีเรื่องสำคัญมาก มาขอพบเขา ฉันมีใบรับสภาพหนี้เปล่าหนึ่งใบที่นี่ ใบรับสภาพหนี้ เอามาให้ฉันดูหน่อย เขาบอกว่าประธานฟาง ถ้าได้เห็นใบรับสภาพหนี้นี้ จะต้องมาพบฉันแน่นอน ผู้เก็บหนี้เจียงหมิง นี่ คุณลูก ไม่คิดว่าหนี้นี้จะมีประโยชน์จริงๆ ถูกต้อง ใบรับสภาพหนี้ใบนี้ เป็นของเจียงหมิงที่ให้ฉันมา เขาบอกว่า ถ้าประธานเห็นใบรับสภาพหนี้ใบนี้ จะต้องมาให้ความช่วยเหลือฉันแน่นอน ยื่น ฉันมองว่าพวกคุณต้องการทำให้ฉันตายหรอ ผู้จัดการ คุณหมายความว่าอะไร แค่ใบกระดาษใบหนึ่ง ไม่มีรายละเอียดไม่มีลายเซ็น รวมกันแล้วไม่ถึง20ตัวอักษร พวกคุณกล้ามาที่เฮฟหลงกรุ๊ปเลยเหรอ มาหาเรื่องประธานบริษัท พวกคุณกล้าจริงๆ ยังยืนงงอยู่ทำไม พาคนนี้ไปกับฉัน ใช่ ผู้จัดการหลิว คุณหมายความว่าอะไร ใบรับสภาพหนี้นี้คือเจียงหมิงให้ฉัน เขาจะไม่หลอกฉัน เจียงหมิง อะไรนะคนกระจอกงอกง่อย ฉันไม่รู้จัก ฉันดูนะ พวกคุณมาหาเรื่องตายกันเหรอ คุณหลู่ดูสิ ฉันรู้แล้ว ไม่ควรเชื่อเจียงหมิง ตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะ ผู้จัดการหลิว จะรบกวนคุณได้ไหม ช่วยแจ้งให้ฉันอีกครั้งได้ไหม เพื่อนของฉันบอกว่า ประธานบริษัทยังติดชาเหลา2ตำลึงให้เขาอยู่ เขาบอกว่าประธานบริษัทจะช่วยแน่นอน เขาจะไม่หลอกฉัน ชาเก่า2ตำลึง ก็หลอกให้พวกคุณมาที่เฮฟหลงกรุ๊ปเพื่อมาทำให้ตาย คุณหลู่ คุณทำเป็นประธานบริษัทได้ยังไง สมองมีปัญหาใช่ไหม พาคนเหล่านี้ไป ส่งไปที่หน่วยความปลอดภัยให้เรียบร้อย ตรวจสอบให้เรียบร้อย มาดูพวกคุณหน่อย มีจุดประสงค์อะไร เกิดอะไรขึ้น ผู้ช่วยเสี่ยว สองคนนี้ ถือใบรับสภาพหนี้มาเรียกหนี้จากประธาน ฉันไม่ให้เข้ามา เขายังไม่ยอมไปอีก ท่านดู ใบรับสภาพหนี้ น่าขำ รีบไล่พวกเขาออกไป ให้คนภายนอกเห็น จะว่าอย่างไรดี ใช่ เดินช้าๆนะ ชาอะไรหยุนไหลเหลา2ตำลึง ฉันโกรธ พวกเรากลุ่มเฟยหลงที่มีชื่อเสียง แม้แต่ชาที่ไม่ดีสองเรายังซื้อไม่ได้ คนเข้ามา จัดการพวกเขาให้หนัก เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่น หยุดมือ หาเรื่องตายหรือไง คุณพูดว่าอะไร ชาหยุนไหลเหลา ใช่แล้ว พวกเขาถือใบรับสภาพหนี้ปลอม มาเรียกหนี้จากประธาน ใบรับสภาพหนี้อยู่ไหน เลขานุการเซียว ดูใบรับสภาพหนี้นี้แล้ว เป็นของปลอมชัดเจน คนโง่ คุณหญิง ใบรับสภาพหนี้นี้ พวกคุณได้มาจากที่ไหน ใบรับสภาพหนี้นี้ เป็นเจียงหมิงให้ฉันมา เขาบอกว่าแค่ถืออันนี้ มาเรียกหนี้จากประธานฟาง จะต้องสามารถได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มเฟยหลง ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของบริษัทซิงหลานกำลังจะถูกบริษัทคลาวด์เรียกคืน บริษัทของเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มีชีวิตหรือตาย อุตสาหกรรมใหม่ด้านอินเทอร์เน็ตทางทะเล กลุ่มซิงหลาน ฉันเข้าใจแล้ว ประธานบริษัทยังอยู่ต่างประเทศในการประชุม หลังการประชุมเสร็จ ฉันจะติดต่อเขาทันที ใบรับสภาพหนี้เปล่านี้ใช้งานได้จริงหรือ เจียงหมิงไม่ได้หลอกเรา บางทีอาจจะใช้งานได้ดีกว่าที่พวกคุณคิด อย่างนั้นพวกคุณกลับไปก่อน มีข่าวแล้ว ฉันจะติดต่อพวกคุณในทันที ประธานบริษัท เมื่อกี้ประธานบริษัทสิงหลาน ลู่จ้าเสวียถือใบรับสภาพหนี้ของเจียงหมิง มาที่สำนักงานใหญ่ บอกว่าต้องการขอความช่วยเหลือจากสำนักงานใหญ่ เพื่อขอทรัพยากรเซิร์ฟเวอร์ เจียงเก่า ได้เลย จะจัดการให้บริษัทเราทันที เซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุด ไม่ ฉันต้องไปด้วยตัวเอง ไปดูสักหน่อย เข้าใจ เจียงเก่า คุณขายหุ้นในนี่ ยังขายอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย จะไปหาภรรยาได้ยังไง ก็ถือว่าใช่ ภรรยาฉันตั้งครรภ์ ฉันได้ยินมาว่า ตลาดทะเล มีการประมูลขนาดใหญ่ ฉันคิดว่าจะไปประมูลของดีๆ เพื่อให้เธอเสริมสุขภาพ ทำได้นะ ล่าหวัง เธอนี่เงียบจริงๆ มีลูกกันแล้ว ได้แล้ว ฉันมีธุระ ฉันขอตัวก่อนนะ โอเค เธอไปทำงานเถอะ หอมนะ
江明，
เจียงหมิง เธอมาทำอะไรที่นี่ กลับมาแล้วรีบมากินข้าวเถอะ เจียงหมิง เธอรู้ได้ยังไงว่าบ้านฉันอยู่ที่นี่ และอีกนะ เธอเข้ามาได้ยังไง เธอลืมไปแล้วหรือว่าฉันเป็นคนเก่งด้านเทคนิค ตั้งค่าตำแหน่ง เปิดล็อกด้วยลายนิ้วมือ สำหรับฉันมันก็ยังไม่ยากเกินไป แค่กลยุทธ์เล็กน้อย อย่าคิดว่าแบบนี้ ฉันจะเปลี่ยนใจ ยังไงก็เถอะ ก่อนที่จะมีการตัดสินใจ ดูแลเธอนี่เป็นสิ่งที่ควรทำ อ้อว่าแต่ เธอเจอฟางจิงซานหรือยัง ยังไม่เจอ อะไรนะ ตัวเฮี้ยนี่กล้าโกงฉันเหรอ ไม่ใช่ประธานฟาง เขาไปประชุมที่ต่างประเทศ ผู้ที่ต้อนรับเราคือผู้ช่วยเสี่ยว ผู้ช่วยเสี่ยวบอกว่าหลังจากกลับมา จะช่วยส่งข้อความให้เรา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ไอ้เสี่ยวจ้านนั่นทำงานได้ค่อนข้างน่าเชื่อถือ สบายใจเถอะ รีบมากินข้าวเถอะ ทำไมฉันรู้สึกว่า เธอถือว่านี่เป็นบ้านตัวเองเลยเหรอ นี่ไม่ใช่ของฉันเหรอ ช่วงนี้เห็นคุณเหนื่อยเกินไปแล้ว ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และในท้องของคุณยังมีลูกของเราอยู่ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณทำอาหารอร่อยๆ ทำให้ร่างกายดีขึ้นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเหรอ วันที่วุ่นวาย หิวมากเลยใช่ไหม ไม่หิวครับ อย่าดื้อเลยรีบกินเถอะ ยังไงก็พูดตามตรงเถอะ ทักษะการทำอาหารของคุณดีมากจริงๆ มาทานเยอะๆหน่อย นี่เป็นมื้ออาหารที่ดีที่สุดที่ฉันได้ทานในช่วงนี้ ได้ทานมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดแล้ว มามามาเถอะ คุณช่วยตักข้าวให้อีกหนึ่งชามได้ไหม คุณบอกฉันว่ายังไงในช่วงนี้ ทำไมถึงกินได้มากขนาดนี้ จะไม่ใช่หิวจนเกินไปใช่ไหม คุณนี่ไม่หิวเกินไปหน่อยเหรอ ก็ในท้องยังมีคนอีกคนอยู่ มาทานเยอะๆหน่อย อิ่มแล้ว อิ่มจนเต็มที่แล้ว ก็โอเคแล้ว คุณอิ่มแล้ว ฉันก็ควรกลับแล้ว
那我送送
งั้นให้ฉันไปส่งคุณหน่อย งั้นฉันกลับแล้วนะ ลาก่อน ดี
江明，
เจียงหมิง ไม่งั้นคุณนอนที่นี่ดีกว่าไหม
还是留下来睡吧。
ดี เสร็จแล้ว คุณจะให้ฉันนอนที่นี่เหรอ
不然你想
ถ้าไม่งั้นคุณอยากนอนที่ไหน ห้องนอนไง ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้หรอกนะ ฉันอายุมากแล้ว เตียงนอนสบายกว่า ฝันถึงสิ่งที่ใหญ่โตเถอะ นอนหลับให้สบายเถอะ ระวังนะ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไร ฉันไปนอนก่อนนะ เธอเพิ่งข้อตกเท้าใช่ไหม รีบซิดลงมาให้ฉันดูหน่อย บวมหมดเลย กล่องยาอยู่ที่นั่น ฉันจะไปเอายามาช่วยทาให้เธอ ไม่ต้องหรอก ทำไมเธอถึงพยายามหนักจัง เจ็บมาก ขอโทษนะ ฉันแค่อยากดูว่าเอ็นเสียหรือเปล่า ทำให้เธอเจ็บ เสร็จแล้ว งั้นฉันกลับไปนอนแล้วนะ เธอเดินแบบนี้ได้ไหม ไม่มีอะไร ที่บ้านอย่าทำเป็นผู้หญิงเก่งเลย ฉันอุ้มเธอขึ้นไปนะ งั้นเธอพักผ่อนให้ดีนะ ฉันก็กลับไปนอนแล้วเหมือนกัน ราตรีสวัสดิ์ กุ้งตัวใหญ่ ฉันยังคิดว่าเธอจะไม่กล้ามาที่นี่ในวันนี้ วันนี้ฉันจัดประชุม วัตถุประสงค์ของการประชุมผู้บริหารบริษัทนั้นง่ายมาก ผู้บริหารทุกคนของเราต้องการให้เธอลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัทสิงหลาน ทุกคน ฉันลู่เจ้าเสวียตั้งแต่รับตำแหน่งประธานบริษัทสิงหลานตั้งแต่แรก ทุ่มเทอย่างเต็มที่ บริษัทกำลังเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เพิ่งจะเมื่อไม่นานนี้ ฉันอยู่ที่ประชุมเทคโนโลยี ได้รับคำสั่งซื้อหลักล้านสำหรับบริษัท ทำไมพวกคุณถึงต้องหักหลังฉัน คุณลู่ ไม่ควรพูดแบบนี้ คุณทำเพื่อบริษัทมากจริงๆ แต่คุณในฐานะประธานบริษัท นั้นคือเรื่องที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว เราให้คุณพ้นจากตำแหน่ง นั่นเป็นเพราะคุณไปทำให้บริษัทหยุนตวนไม่พอใจ ทำให้ผลประโยชน์ของบริษัทเสียหายโดยตรง พวกคุณ ทุกคนพูดถูก คุณลู่เจ้าเสวีย คุณปฏิเสธที่จะต่อสัญญากับบริษัทหยุนตวน นี่ทำให้บริษัทหยุนตวนตัดสินใจ ยกเลิกความร่วมมือและเรียกคืนเซิร์ฟเวอร์ ถึงตอนนั้น ทั้งบริษัทซิงหลานจะหยุดดำเนินการ บริษัทจะขาดทุนมากกว่าหลายล้าน นี่คือเอกสารการพ้นจากตำแหน่งประธาน ฉันขอแนะนำให้คุณออกไปอย่างมีเกียรติหน่อย คุณหาวเลี่ยง คุณกำลังซ้ำเติมคนที่แย่อยู่แล้ว ถูกต้อง วันที่ฉันรอนี้มานานมากแล้ว คุณลู่ นี่เพื่อบริษัท และเพื่อคุณเอง คุณควรเซ็นเถอะ เรื่องนี้ค่อยว่ากัน คุณแค่ลาออกจากตำแหน่งประธาน สัดส่วนหุ้นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็มีการแบ่งปันกำไรเหมือนกัน ชีวิตนี้มีแต่กินกับเที่ยวไม่ต้องกังวลเลย ไอ้ลู่เจ้าเสวีย ฉันคิดว่าฉันให้ความเมตตากับคุณมาพอสมควรแล้ว คุณอย่าไม่เห็นคุณค่าในน้ำใจนะ เรื่องมันถึงขั้นนี้แล้ว นอกจากคุณจะต่อต้านอย่างดื้อรั้น คุณยังจะทำอะไรได้อีก ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถหาผู้แทนเซิร์ฟเวอร์ให้กับบริษัทซิงหลานได้ไหม หาเอเจนซี่เซิร์ฟเวอร์ใหม่มาได้ไหม คุณจะรู้ได้อย่างไรว่ามันไม่มี พูดจาไร้สาระ ในตลาดยังมีเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทไหนอีกไหม ที่สามารถแทนที่บริษัทคลาวด์ได้ กลุ่มเฟยหลง ฟังไว้บ้างนะ กลุ่มเฟยหลง มันเป็นบริษัทอุตสาหกรรมการทหารที่มีภูมิหลังทางการทหาร ไม่เคยร่วมมือกับบริษัทเอกชน ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุณลู่เจ้าเสวียมีความสามารถนี้ ซิงหลานจะได้เข้าตลาดหุ้น ยังต้องไปขอพ่อแม่กันอีกหรือ เดิมที่ฉันคิดว่าคุณจะมีวิธีเด็ดๆอะไรได้บ้าง สุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นเรื่องตลก ลู่เจ้าเสวีย วันนี้ฉันพูดเรื่องนี้ตรงนี้เลย ถ้าคุณสามารถทำให้กลุ่มเฟยหลง ให้บริการเซิร์ฟเวอร์แก่บริษัทซิงหลาน ฉันจะคุกเข่าขอโทษคุณ นี่คือสิ่งที่คุณพูด คำพูดเป็นสัญญา คุณทำไมถึงซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังคนนี้ ทั้งหมดซ่อนอยู่หลังคนนี้ คุณลองดูสิ เธอยังมีลักษณะของประธานอยู่บ้างหรือเปล่า อีกอย่างคือ นี่คือการประชุมผู้บริหารของบริษัทซิงหลาน คุณมีอะไรหรือเปล่า ให้คนนี้ออกหน้าแทนคุณหมดเลย ลู่เจ้าเสวีย คุณยังไม่เห็นคุณค่าเราอยู่หรือ ถูกต้อง คงจะไม่เห็นคุณค่าเราเกินไปแล้ว คิดว่าเราไม่สำคัญแล้วใช่ไหม คุณมีทางออกหรือเปล่า พูดอะไรหน่อยสิ ผมเชื่อเจียงหมิง เพียงแต่เจียงหมิงพูดว่ากลุ่มเฟยหลงจะมาช่วยเรา ถ้าอย่างนั้นกลุ่มเฟยหลงต้องมาที่นี่แน่ ลู่เจ้าเสวีย ผมบอกว่าคุณถูกคนนี้ล้างสมองหรือเปล่า อันที่คุณพูดถึงกลุ่มเฟยหลงนี่ ทำไมเราไม่เห็นเลย คนอยู่ไหน ใครพูดว่าเราจะไม่มา